ต่อไปคุณสุรทินพิจารณ์ครับ
ท่านประธานที่เคารพ กับผมสุรทินพิจารณ์หัวหน้าพรรคประชาธิปไตยใหม่ บัญชีรายชื่อครับท่านประธานครับ เรื่องแรกก็คือเรื่อง อยากจะขอไฟแดงที่วัดสายไหมท่านประธานครับวัดสายไหม ตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี ตรงนี้ วัดสายไหมมีโรงเรียนของวัดสายไหมซึ่งอยู่ตรงข้ามกับ ชุมชน เด็กนักเรียนที่จะข้ามมาโรงเรียนปรากฏว่าไม่มีไฟแดงตรงนี้บางทีรถก็เฉี่ยวก็ชนเป็นอันตรายมากโดยเฉพาะตอนเช้า ส่วนช่วงเย็นท่านประธานครับรฟม.ไปทำรถไฟลอยฟ้า นะครับดึงรถจากพหลโยธินนะครับ เข้าไปตอนเย็นยาวเป็น5 กิโลท่านประธานครับ วันไหนที่ในฤดูฝนฝนตก นะครับตำรวจไม่ได้ไปทำงานรถติดเป็นบรรลัยเลยท่านประธานครับก็ขอฝากไปที่กรมทางหลวงนะครับซึ่งได้คุยกับอธิบดีไปเรียบร้อยแล้วและให้เร่งดำเนินการครับกระทรวงคมนาคม เรื่องที่สองก็รถติดเหมือนกันท่านประธานครับเพราะมันเชื่อมโยงกันระหว่างรถไฟลอยฟ้าที่ไปทำล่ะ ตอนเช้านี่ไปดึงรถมาจาก เส้นลำลูกกานะครับมากองที่มาไว้ที่แยกคปอนะครับถนนพหลโยธินนะครับปรากฏว่าแต่ก่อนมันรถติดประมาณ20 นาทีอย่างนี้ติดเกือบชั่วโมงท่านประธานครับยาวเป็น2 กิโล ผมแนะนำให้ทำสะพานข้ามแยกคปอนะครับฝากไปที่กรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมเพราะว่าตรงนี้ติดมากตอนเช้านะครับแต่ตอนเย็นไปติดที่สี่แยก ที่หน้าวัดสายไหมครับท่านประธานครับอีกเรื่องหนึ่งฝากท่านประธานก็คือเรื่องโควิด -19 นะครับเดี๋ยวนี้แรงมากท่านประธานครับฝากไปที่ ในการเข้มในการรักษานะครับ ความสุขภาพของตัวเองท่านประธานครับพรรคประชาธิปไตยใหม่เป็นห่วงพี่น้องคนไทยทุกคนครับขอบคุณครับ
ครับ